ตอนนี้ผมมีเลแล้วก็มี
อ่ะ Good afternoon ค่ะ มาต่อกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในช่วงบ่าย
คิวครับ
โอ้ครับ สมองคุณเร็วครับ แสดงวิธีทำ
อ้าว ทำไมหน้าจอของ teacher ไม่เหมือนกันน่ะ
อย่าแสดงวิธีทำอาจารย์
หน้าจอหนึ่งเป็นแบบเสมือนจริงหน้าจอหนึ่งเป็นสติกเกอร์
พูดแบบนั้นสิ
เออ ทำไมหน้าจอ teacher ไม่เหมือนกันน่ะ หน้าจอ
แสดงวิธีทำอีกแล้วงานเข้านะอย่า
หน้าจอตอนอัดไม่มี background หน้าจอ อีกอันนึงมี background
เนี่ยคะ ไม่ต้องแสดงวิธีทำใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ต้องค่ะ อ่ะ โอเค มาดูนะคะ คณิตศาสตร์ของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นการทบทวนเกี่ยวกับการหารทศนิยม หลายๆคน
เราทบทวนเรามาทบทวนกัน
ก็อาจจะลืม ไปแล้ว และหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจการหารนะคะ วันนี้ก็จะมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง โดยที่ทำลงในสมุดนะคะ
ใช่ครับ
เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ
หัวข้ออะไรครับ
หัวข้อก็คือ หาผลหารของทศนิยมต่อไปนี้
เขียนเลย
เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้ว
ทศนิยมต่อไปนี้
วันที่เดือนอะไรแล้ว จำได้ไหม รู้ไหม
เดือนตุลา
เดือน
เดือนตุลา
ตุลา
อ่า เดือนตุลาแล้ว
ตุลาคม
ใครยังเขียนกันยาอยู่ไหม
ไม่ค่ะ
แน่ใจ
สารเขียนกันยาครับ
เราบอกฮะ
หาผลหารทศนิยมต่อไปนี้
ค่ะ
อะไรของคุณ
โทษที
โอ้อะไรของ
โทษทีที่เมื่อกี้ผมดูว่าเน็ตเปิดหรือเปล่าแล้วผมก็เจอเป็น
วัน
ตู้
วันที่หนึ่งพอดีก็เลย
ศุกร์ที่
วันนี้หวยออก
หนึ่ง
เดือน
เดือน
ตุลา
ตุ
คนวันนี้ออก
ลาคม เดือนนี้มีวันเกิดใครไหมคะ
ไม่
ไม่ใช่วันเกิดหนู
ไม่อะ
teacher เกิด
โอ้ผมลืมเขียนคำว่าเดือน
เกิดอยากกินนะเนี่ย
เกิดอยากเกิดอยากกินค่ะเชิญ
อ้าวเดือนนี้มันเกิด teacher เหรอ
ไม่ใช่วันเกิด
เกิดอยากกิน
วันเกิดผมวันมกราวันที่สี่
วันเกิดด้วยเหมือนเครื่องบิน
วันเกิดของเขาคือเจ็ดพฤศจิกายน
อ่ะ โอเค เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันศุกร์ที่หนึ่งเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนนี้เดือนตุลา ซึ่งเป็นเดือนที่เท่าไหร่แล้ว
หนึ่ง
เป็นเดือนที่สิบ
เดือนที่สิบ
เดือนที่สิบแล้วนะคะ อีกสองเดือน
ผู้ไหว
ก็จะสิ้นปีอีกแล้ว เออเราจะปิดเทอมกันนะคะ ในวันที่สิบห้าตุลา
โอ้ไวมาก
ซึ่งเหลือเวลาอีกสองสัปดาห์เท่านั้นนะคะ เราก็จะปิดเทอมแล้ว และเปิดวันที่หนึ่ง แต่
เพื่อน
แต่
พริก
ไม่แน่ใจว่าจะเปิดได้หรือไม่ แต่คำสั่งมาก็คือให้เปิดวันที่หนึ่ง แต่เราก็ต้องดูสถานการณ์ คือเขาไม่บังคับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้บังคับให้เปิดวันที่หนึ่งเต็มรูปแบบทุกโรงเรียน
พุ่งพุ่งไปสามหมื่นงานเข้ายิ่งกว่าเดิม
ดังนั้นเราจึงต้องดูสถานการณ์อยู่ ถ้ามันยังหนักอยู่ เราก็ต้องห่วงความปลอดภัยของนักเรียน ซึ่งก็ยังมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้ เราก็ยังต้องออนไลน์อีกเหมือนเดิม
มุ่งมั่นทุกคน
แต่ถ้าสถานการณ์โอเคแล้วมันดีแล้วนะคะ ก็สามารถเปิดได้ อย่างโควิดสระแก้วก็ไม่ใช่ว่าจะหมดไปแล้วนะคะ ยังขึ้นวันละร้อย ยังขึ้นเยอะอยู่
เชอะเมื่อกี้นี้คนปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านผมไม่ใส่แมสด้วยเชื่อ
เออ นั่นแหละค่ะ อันตรายตรงนี้ ยิ่งเขากันตอนนี้นะคะ เขากันขึ้น สิบสี่ คน อ่ะ วันก่อน สิบสี่ คน เมื่อวาน เจ็ด คน วันนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะคะ กี่คน เดี๋ยว teacher เช็คให้ก่อน
ห้าครับ
คนในหมู่บ้านผมติดโควิด
เพื่อความปลอดภัย
สองคน
นะคะ ส่วนมากจะอยู่ เอ่อ โซนข้างใน
ผู้ใหญ่บ้านเขาติดโควิดอะ
ไปทางทรัพย์สมบูรณ์ ไปทางทรัพย์ประเสริฐหนองว่าอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยว teacher เช็คโควิดให้ก่อนว่าที่สระแก้วเรานะคะ นักเรียนถ้าอยากทราบว่าสระแก้วติดเท่าไหร่ อำเภอไหนติดบ้าง ไปติดตามเพจสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วนะคะ เขาจะบอกเราวัน
คนในหมู่บ้านผมติดโควิด
เขาจะขับรถมาบอกใช่ไหมครับ
ไม่เขาจะแจ้งในเพจ คนในหมู่บ้านติดโควิด
พี่แค่ครับคนในหมู่บ้านก็ติดโควิดครับ
เป็นคนทำงานจากโรงงานครับของหมู่บ้านผม
หมู่บ้านใครนะ
โมบายโลครับ
นั่นแหละนักเรียน ด้วยความที่ว่าอาศัยว่าไปใกล้ๆ
ไปทำงานโรงงาน
ไม่ใส่แมส โดยที่หมู่บ้านเราก็ไม่ได้ปิดใช่ไหม ก็ยังมีคนมา มีคนมาอยู่เรื่อยๆ ถูกต้องไหมนะคะ ต้องระวัง เขาฉกรรจ์วันนี้หกคน
ว้าว
เด็กแถวบ้านผมไม่มีใครใส่แมสสักคนเดียว
แต่ไม่มีไทม์ไลน์บอกนะว่าอยู่ที่ไหนบ้าง
เชื่อครับเชื่อครับ
ว่า
ครับ
แม่ผมมีคนฉีดวัคซีนแล้วตายครับ
เล่นกันตะโกนเสียงดัง
อ้าว ใครล่ะ คุณทีไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
ไม่รู้ครับ
หรือคุณทีไม่รู้เรื่องกับเขา
อ้าวพี่คุณไม่ฉีดวัคซีนแล้วเหรอ
มาเถอะผมเห็นพ่อพูด มีคนมาอยู่บ้านสี่เอ้ย
อ้าวดีจังเลยเขาไม่ได้ฉีด
สี่ห้าคนเมื่อวานนี้
อ่ะ มา โอเค มาเข้าสู่เรื่องเรียนของเรานะคะ เรียนเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียน
I don't care.
โจทย์นะคะ
จะเขียนโจทย์หมดทุกข้อแล้วนะครับ
หัวข้อคือหาผลหารของทศนิยมต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เขียนโจทย์ หกจุดแปด หาร ศูนย์จุดหนึ่งหก เท่ากับเขียนคำตอบได้เลย
อ๋อโอ้โหเดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะครับ อันนี้ง่ายครับ เพราะว่าการหารเป็นการหารที่ตรงตัวแล้วก็ทศนิยม
อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะ ดูซิ ง่ายอ่ะ ง่ายอ่ะ ได้ไหม
ง่ายได้ไหมก็เขียนโจทย์เสร็จหมดทุกข้อแล้วแล้วจะตอบ
รอ รอทำไมอ่ะ ทำไมหนูไม่คิดล่ะคะลูก เพื่อนทุกคนเขาตั้งความหวังไว้กับหนูอยู่
ได้ยี่สิบสี่จุดห้าครับ
ใช่แล้วครับ
ฝากความหวังในกับใครนะครับ
คืออัจฉริยะประจำห้อง
เพื่อนก็ฝากความหวังไว้กับหนู
เขาได้สิบเอ็ด เขาได้สามเขาได้สิบเอ็ดจุดสามคนแรก
เขาได้ยี่สิบสี่จุดห้าแม่
อ่ะ หกจุดแปด หาร ศูนย์จุดหก นะคะ วิธีการคิด หกจุดแปด
อีกสองจุดห้า
หาร ศูนย์จุดเท่าไหร่
หก
ศูนย์จุด
หนึ่งหก
หนึ่งหก
ศูนย์จุดหนึ่งหกเหรอ
หืม
อ่ะ มาดูว่าเราต้องเปลี่ยน เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มก่อน อันนี้วิธีหารที่หนึ่งนะ เปลี่ยนให้เป็นจำนวนเต็มก่อนโดยการขยับจุด อ่ะ ขยับจุดมากี่ตำแหน่ง ขยับจุดกี่ตำแหน่งคะ
หนึ่งตำแหน่ง
หนึ่ง
yes สองตำแหน่ง
กดเข้าใหม่ค่ะ ขยับจุดกี่ตำแหน่งถึงจะเป็นจำนวนเต็มเพื่อให้สามารถหารได้
หนึ่งตำแหน่ง
หนึ่งหรอถ้าหนึ่งตำแหน่งก็จะขยับมาอยู่หลังเลขหนึ่ง
สอง สองตำแหน่งค่ะเป็นคนแน่นอน
สองตำแหน่งนะคะ เมื่อเราขยับมา สองตำแหน่ง ขยับมาปุ๊บ ปุ๊บ สองตำแหน่งอ่ะกลายเป็นสิบหกใช่ไหมคะ เมื่อขยับแล้วเขาจะกลายเป็นสิบหก เราขยับมาให้เป็นสิบหกแล้ว เราต้องมาขยับจุดตัวนี้ด้วย ขยับมาอีกกี่ตำแหน่ง สองตำแหน่งเท่ากันนะคะ ก็ขยับมาหนึ่งแล้วอ่ะสองเติมศูนย์ลงไปกลายเป็นสองตำแหน่งใช่ไหมคะ ก็จะกลายเป็นหกร้อยแปดสิบ เมื่อได้หกร้อยแปดสิบแล้วก็ทำการหารได้เลย แล้วใส่จุดตามจำนวนทศนิยม หรืออีกวิธีหนึ่งเปลี่ยนทศนิยมให้เป็นเศษส่วนแล้วจะเป็นการหารเศษส่วน อย่างเช่นศูนย์เอ้ยไม่ใช่ศูนย์สิ หกจุดแปดศูนย์ หาร ศูนย์จุดหนึ่งหก ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าเขาจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ซึ่งสองตำแหน่งส่วนคืออะไร
ส่วนคือส่วนคือร้อย
ร้อยครับ
อ่า ส่วนคือหนึ่งร้อยนะคะ ก็จะเป็นเศษหกร้อยแปดสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยหาร
ครับ
สองตำแหน่งก็คือส่วนร้อย
ไม่ใช่ครับทุกข้อเป็นหารใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
ทุกข้อเป็นหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ผมเผลอเขียนรูปบวกเข้าไป
อ่า หารหารค่ะ ก็จะกลายเป็นสิบหก
ทำไมผมมันงง
เศษ สิบหก ส่วนด้วย หนึ่งร้อย เพราะทศนิยม สอง ตำแหน่งทั้งคู่ใช่ไหมคะ มาเปลี่ยน ถ้าเป็นการหารเศษส่วน เราเปลี่ยนทศนิยมให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้ว เรามาเปลี่ยน จากการหารเศษส่วนกัน การหารเศษส่วนลืมหรือยังว่าเป็นวิธีใด
เหมือนกัน
ก็เขียนเศษ หกร้อยแปดสิบ ส่วน หนึ่งร้อย จากหารเปลี่ยนเป็นคูณ เมื่อเปลี่ยนเป็นคูณแล้ว เราก็ทำการกลับเศษส่วน หนึ่งร้อย ตัด หนึ่งร้อย ได้ เราก็ทำการตัด หนึ่งร้อย เลย
ค่ะ
ทีนี้ก็จะเหลือเป็น หกร้อยแปดสิบ จริงๆเราตัดได้อีกนะเนี่ย เพราะว่าเขาคือเลขคู่ทั้งคู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า เลขคู่ ลองดู สิบหกซิ สิบหกคูณอะไรได้
คู
หกสิบแปด มีไหมคะ
คูณอะไรได้หกสิบแปดนั่นก็คือสิบหกคูณเราดูคูณแป๊บหนึ่ง ไม่มีค่ะ
ไม่มี อ่า ถ้าไม่มีก็ อ่า แม่ แม่อะไรได้อีก
แม่สองอะ
สอง
อ่า แม่สอง สองแปดสิบหก อ่า สองสามหกสอง
สามร้อย สามร้อยสี่สิบ
สี่แปด อ่า เป็นสามร้อยสี่สิบ แปดคูณอะไรได้สามสิบสี่ ไม่มีอีกเหมือนเดิม สี่ได้ไหม สี่คูณอะไรได้
แบบ
สามสิบสี่
ไม่มีหรอก
อ่าไม่มี ก็ เอาเป็นแม่สองเหมือนเดิม ก็จะได้เป็น
สี่
สอง สี่ แปด สองคูณอะไรได้สามสิบสี่คะ สองคูณสิบเจ็ด
สอง อะไรได้สามสี่สอง
ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองก็น่าจะได้อีกนะคะ ก็เป็นสอง สอง สี่
สอง
สอง แปด สิบหก เหลือหนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็ หารอีกเป็นสอง ห้า สิบ ก็จะเหลือมาเป็น เศษแปดสิบห้า ส่วนด้วยสอง นำไปเปลี่ยนเป็นทศนิยมค่ะ นำสองขึ้นไปหาร จะเท่ากับ
สองร้อยสิบห้า เท่ากับสอง
สองหารแปดสิบห้าเหรอครับ
เท่ากับอ่าสี่สิบสองจุดห้า
ก็จะได้สี่สิบสองเศษหนึ่งครับ
สมใช่เหรอ
เฮ้ย
ต้องสมใช่เหรอ
ได้
สี่สิบสองเศษหนึ่ง
สี่สองจุดห้า
ได้สี่สิบสองเศษหนึ่งเพราะว่าสองคูณสี่สิบสองได้แปดสิบสี่ใช่ไหมคะ มันจะเศษไม่ได้ มันจะได้สี่สิบสองจุดอะไร
จุดสอง
ห้า
จุดห้า
เอ้ยจุดหนึ่ง
เหลือเศษหนึ่งต้องเติมศูนย์นะคะสองห้าสิบก็จะได้เป็นสี่สิบสองจุดห้าได้คำตอบนี้ไหม
ได้ครับ
ครับเดี๋ยวผมขอ
ไม่ได้
ได้รัว
เขียนโจทย์ก่อนครับ
ค่ะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าใช้เครื่องคิดเลขในโทรศัพท์มันพามั่วทุกคน
<laughs>
แอปถูก
อ่า
อะไร <laughs>
แสดงว่าแสดงว่าว่าเมื่อวานใช้ทุกข้อเลยสิ
เออ
มั่วมั่ว
เอาข้อที่สอง
กูรู้สาเป็นอัจฉริยะ
ศูนย์
เอื้อทำไทยเฉย
ข้อที่สองหมดเวลา
เย็นเย็นผมกำลังเขียน
เขียนลงในสมุดสังคมเฉย
บ้าหรือเปล่าบ้าหรือเปล่า
แป๊บลบแป๊บ
ใช่ครับ จุดที่
ไอเนี่ยมันบ้า
จดอะไร
ไอ้ดิมันบ้า
คนครับ ระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า
พี่ไม่เอาหนังสือมาเหรอ
นะครับอย่าไปติดตามนะครับมันมันบ้า
เฮ้ยเขียนบวกอีกแล้ว
ทุกคนครับมันบ้าครับ
หารทุกข้อเลยค่ะ ลูกไม่มีบวกค่ะ
ยะ โต้เพลงไอ้รูปไอ้คนรูปไอ้อาบน้ำลูกเสือที่เขาส่งให้คุณนะโต้เป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
แต่คุณครูเขียนบวก
โอ้หาทุกข้อผิดทุกข้อโอ้
อย่าลืม
ข้างหลังนะทุกคน
เห็นไหมน่ะข้อไหน
นะหาผลหา
โต้กันนะ
กับเขียนอีกแล้วจบ
เรียน
ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นโบไปอ่ะนะเขาน่าจะผิดเขาจะตกแน่วิชาหนึ่ง
แล้ว
ตกวิชาคณิตเนี่ยแหละ
ติดศูนย์
ติดรอ
ติดรอโอ้โห
หมดสิทธิ์สอบ
ติดรอได้ขั้นขั้นแบบไม่มีใครมีอ่ะผมมีคนเดียวอ่ะทำไม
โอ้ยเบน
คุณนี่ก็อยากติดใช่ไหม
รอ
เขาอยากติดรอ
ไม่ได้ไม่เป็นรอดอ
ไม่ใช่รอดอคนละอย่างนะคุณโฟโต้
อะไรแล้วแต่ละคน
อ๋อรหัสทหารครับทหาร
อ้าวโฟโต้นี่ต้องไปเรียนรอดอนะคะ จะได้แข็งแรง
ผมจะไปเรียนกองทัพอากาศ
ไปเข้าค่ายเจ็ดวันไม่ได้อาบน้ำเลย
พี่เชื่อครับพี่เชื่อครับแต่ทหารเขามี
ไม่ได้อาบน้ำผมน่าจะตัวเน่าไปแล้ว
แต่ว่ารอดอเขาบอกว่าห้ามผอมเกินไปห้ามสูงเกินไปห้ามพิการห้ามผอม
อ่า สองสามสิบ
ห้ามอ้วนเกินไป
เป็นโรคพิการเป็นโรคพิการ
ห้ามอะไรนะ
ถ้าถ้าพิการคุณก็ไม่ต้องเป็นแค่นั้นแหละ
อ๋อใช่เขาจะเกณฑ์เกณฑ์เหมือนกับทหารเลยคือเขาฝึกหนัก
ห้าม ห้ามสูงเกินไป
เขาฝึก
ห้ามเตี้ยเกินไป
เอ่อฮะห้าม
ห้ามผอมเกินไป
คะแนน
ห้ามอ้วนเกินไป
อ๋อใช่
ผมต้องเป็นไหมเนี่ยเชื่อ
ใช่ครับ
อุ้ยหุ่นเบนเนี่ยได้เลยเบน
ชทิพย์ครับ
perfect มาก
ผมจะเป็นทหารอากาศ
เขียนเขียนจบแล้วตอบเลย
ไม่ผมจะเป็นนักบิน
ใช่ค่ะ
เป็นเลโก้
อันดับที่หนึ่งคุณต้องบินไปอวกาศ
อ่ะโอเคเดี๋ยวไปคิดไปคิดดูวิธีคิดอีกรอบนึงนะคะ
ให้เขาดูก่อน
เจ้าคะข้อที่ข้อที่สิบข้อที่สองตอบสิบสามใช่ไหมเชื่อ อ้าวเงียบหายหมด
ข้อไหนนะ
ข้อที่สองตอบสิบ
ข้อที่ สอง
ทำไมเขาได้หนึ่งจุดห้า
อ่ะข้อที่สองได้เท่าไหร่คิดสิ
ได้หนึ่งจุดห้าคิดแล้ว
ทบทวนวิธีคิดนะเนี่ย
แล้วโอ้โอ้
นะครับ
คุณจักรจันทร์เพื่อนหายไปไหนคะลูก
ได้หนึ่งจุดสาม ผมคิดว่าได้หนึ่งจุดสาม
ไม่รู้
นะครับ
ข้อที่สองตอบ
หนึ่งจุดสามหรือเปล่าผมคิดได้
หนึ่งจุดห้า
เออหนึ่งหนึ่งหนึ่งจุดสามบอกเขาเขาไม่ได้ใส่จุด
หนึ่ง จุด โอ้ว้าวผิด
ตอบ
แค่
ได้ไหม
ตอบ
สามจุด
หนึ่งจุดสามใช่ไหม
หนึ่งจุดสาม
แต่แล้วทำไมกล้องคุณดำขนาดนั้นอ่ะ
กล้องดำกล้องดำ
บ้านรวย ละเล่น
ต่อไป ข้อที่สาม คิดสิ สามอ่ะ ความหวังของหมู่บ้าน
ความหวังของหมู่บ้าน
ไม่ความหวังของคือครับครับเนี่ยครับวันนั้นไงเมื่อวานครับเขาตอบเร็ว
ไม่เกี่ยว
ครับตอบไปสิ
กว่าผมอีก
ตอบไปสิ
ครับ
อ่าขอเอ่อ
เขาเก่งมากเป็น
ขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
<laughs>
ใช่ครับได้แล้วครับ
โหน้ำโค้กแบบดีคอ
สองจุดสี่สามสองครับ
อ่าเชื่อครับผมไปกินข้าวเที่ยงแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมมาครับไปกินข้าวเที่ยงแป๊บนึงครับ
สอง สามถ้าคุณไปแล้วเหลือใครละทีนี้
ได้ครับจักรจันทร์ครับ
เหลือผมครับ
เฮ้ยพีทตอบมา
ไม่รู้ครับ
เอา เอาคุณทีได้เท่าไหร่คะ
ผมได้สองจุดสี่สามสอง
มันจะได้สองจุดสี่สามสองได้ไงหนูดูทศนิยมดีๆ
มันบ้า
สามตำแหน่ง
ลูฟี่
หนูก็กดเครื่องคิดเลขนะ เครื่องคิดเลขเขาไม่บอกหรอกว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง
โอ้โห ลูฟี่ฟันฟันเหยินอีกต่างหาก
อะไรเป็น
ไม่บอก
ข้อที่สามนะคะ
ลูฟี่โดน
ได้คำตอบยี่สิบสี่
จี
ยี่สิบสี่จุด
จุด
ยี่สิบสี่จุดสามสอง
ยี่สิบสี่จุดสามสิบสองนะจ๊ะ
สามสองค่ะ ไม่ใช่สามสิบสองนะจ๊ะ สามสองค่ะ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองนะจ๊ะลา
สามสิบสอง
ใครสอนอ่านว่าจุดสามสิบสอง
เย้
อยากให้รู้นะ
โอ้เป็น ติดศูนย์ติดรอติดศูนย์ติดรอไม่ต้องรอไม่ต้องการ
เออติดให้หมดเลย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ
ครับ
ข้อที่สี่
มายังครับ
สองจุดสี่ครับ
ข้อนี้มันง่ายนะครับ ข้อนี้มันง่ายอยู่ว่า
คุณทีตอบได้แล้วนะคะสองจุดสี่
วาง
ผมเฟี้ยวครับเลย
ตอนนี้คุณดีกลายเป็นอัจฉริยะ
สองจุดสี่
เสร็จแล้วเหรอ
แล้ว
โอ้โห
เครื่องคิดเลขอมตะแห่งพระนคร
อ่าต่อไปข้อที่ห้าค่ะ
ว้าวข้อห้า
นั่น
ข้อ
เลยงั้น
เกมด้วย
ที่
เอาคุณสามสักข้อ
เนี่ย
ห้า
คุณสามเร็วๆ
เจอวิธีใช้เครื่องคิดเลข
สาม
ภาษาเอง
ไม่ใครรู้เรื่อง
ไม่มีเปิดโจยังใช้เลย
ข้อห้าเอ่อจุดโจทย์นะครับ
ครับอันนั้นผมขอโชค
ตอนนั้นเชื่อบอก
สาม
ไม่ใช้ค่ะผมขอโชคใช้
สามจุด
อันนี้พี่ใช้เอง
เจ็ดหนึ่งสอง
พี่เฟี้ยว
คุณ ครับคิดข้อหกรอเลย
สามคิดเลขอยู่สามคิดเลขอยู่ครับสามกำลังจดอยู่เลย
ข้อหกคุณครับนะคะ ข้อเจ็ด คุณโฟโต้ ข้อแปดคุณแทน
เอาไปกะ
ข้อเก้าคุณจักรจันทร์
แทนมา
ข้อสิบผมเอง
ข้อสิบคุณพลอย
เฮ้ยแทนมา
ว้าวเขารอด
สำรองนะคะ ให้คุณพีทคิดข้อเดียวกับคุณแทนด้วยค่ะ เผื่อคุณแทนเขาไม่ได้ยินเสียง teacher นะคะ
teacher
แทนเขาเข้าอยู่เหรอครับ
ใครมาเปิดแดนเซอร์ในโทรศัพท์ผม
ต้องให้พีทช่วยผม
ก็
เนี่ย
คิดครับ
คุณนั่นแหละ
อะไรครับ
นะผมไม่ได้เปิด
คุณไม่ปิดไว้ มันเล่นไปเรื่อยๆไง teacher ยังไม่ได้ไปจับโทรศัพท์คุณเลย
ฝ่ายที่แล้ว
พี่ทีพี่ทีครับ
พิธีก็ยังไม่ได้ไปเลย พิธีนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลย
ใช่พี่ทีนั่งอยู่ที่เดิม
ยังไม่ได้นอน
ใครมาเปิดเนี่ย
แล้วพี่ทียื่น
ผมแบบ
เจ้า
มือ
ข้อไหน
ครับ ได้แล้วครับ
ลูกเขียนนี่ใหญ่ขนาดนั้นลูกเขียน
ได้ว่า
ใช่
สี่จุดสองแปดห้าครับ
ไปเรียนไปเรียน teacher สอนอยู่
ที่เป็นลูกผม
ฮะ
สี่จุดสองแปดห้าครับ
สี่จุดสองแปดห้า ถูกต้อง
เฮ้ย
เป็นดูจงใจมาก
ว้าว
อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อหกใคร
Amazing
เอาว้าวกลับมาแล้ว
เอ่ย
Amazing มาก
คุณครับ
แค่จะตอบผิดทุกข้อ
ข้อหกตอบ
อ่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเก้า
ข้อหกคุณครับตอบว่าอะไรคะ
ศูนย์จุดหกหนึ่งครับ
ศูนย์จุดหกหนึ่งถูกต้อง
ไว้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 ศูนย์ค่ะศูนย์
ว้าย อะไรโต้ เย้
ข้อเก้าพวกคุณไม่มีทางตอบได้
ข้อที่เจ็ดใครเอ่ย โตโต้
แหละเก้าไม่มีทางตอบได้
สอง ตอบไม่ได้อย่างแน่นอน
โตโต้โตโต้
อ้าวผมเขียนผิดนี่หว่า
ไม่มีสัญญาณตอบรับจาก
ข้อเก้า
จากหมาย
หมายเลขที่ท่านเรียก
แน่คนโตทำเป็นเงียบเงียบครับแจ๊
Welcome to call back service
เปิดไม้ไม่ติดครับเปิดไม้ไม่ติดครับ
เติมเงินเข้าสู่ระบบ แน่แน่แน่อย่ามาโม้ตรงนี้
ข้อเก้าตอบหนึ่งจุดสี่ใช่ไหมเธอ
ใช่จันใช่ใช่ใช่ เปล่าวะ
นะคะข้อสิบตอบ
ข้อเก้า สักครู่สักครู่
ข้อแปดยังไม่ได้ตอบเลยนะ
ข้อเก้าตอบ เพราะว่าข้อเก้าได้หนึ่งจุด
เยอะครับหนึ่งจุดห้าสี่
อ่าถูกต้องค่ะ
ห้า
คุณโฟโต้ หนึ่งจุดห้าสี่ นะคะ คุณ
เป็นเลขอะโต
จักรจันทร์เมื่อสักครู่
เหมือนคุณไม่ใช้
โอ้
เท่าไหร่นะ คุณโฟโต้เมื่อกี้ หนึ่งจุดห้าสี่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ใช้
สปริสมาครมา
คิดเลย
โตโต้
สมา
ไม่ได้เลขไม่ได้เลข
หนึ่งจุดห้าสี่ครับ
ข้อเก้า คุณจักรจันทร์ได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ
หนึ่งจุดสี่ค่ะ
หนึ่งจุดสี่
โอ้โหมัน
ตายแล้วตาย
เราได้
อ่า
แล้ว
หนึ่ง
ข้อแปดข้อสิบค่ะ
ตายแล้ว
จุดหก
ข้อแปด
ข้อสิบเราได้หนึ่งจุดหกค่ะ
ข้อสิบได้ หนึ่งจุดหก ใช่ไหมคะ
ข้อแปดได้แปดจุดสามสองสอง
ข้อสิบข้อสิบ
เชื่อผมรู้ผมรู้ข้อแปด
ข้อแปดได้หนึ่งจุดสามสองสอง
อ่า แปด จุด
แปดจุดสามสอง
ปะการังปะการัง
แปดจุดห้าสองสองครับ
ครับแปดจุดสามสอง
ทำไมคุณทีได้ แปดจุดห้าสองสอง
เพราะว่าผมใช้เครื่องคิดเลข
ได้แปดจุดสามสองสอง
สามศูนย์ห้า
เพราะคุณทีเขามั่ว โควต้า
แปดจุดห้าสองสองนะคะ
แปดจุด ห้าสองสองก็นึกว่าเลขสามที่ไหนได้เลขห้าครับผม
ดูลายมือตัวเองไม่ออกอีกแล้วคุณครับ
ข้างหลอกคือมากเลย
เชื่อเชื่อ
เขียนยังไงแม้แต่ตัวเองก็ยังอ่านไม่ออกเนี่ยฮะ
ได้ อย่างแรง
อ่ะโอเคเสร็จแล้วถ่ายรูปส่ง teacher เลยค่ะ
ข้อเก้าหนึ่งจุดสี่
โอ้ ยังไม่ทำ